สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสำหรับพอดแคสต์นี้นะคะ พวกเราจะมาพูดถึงการหายใจค่ะ ว่าลมหายใจเนี่ยมีความสำคัญต่อสุขภาพพวกเรายังไงบ้าง เพราะคนในยุคนี้นะคะ เราได้รับภาวะความเครียดจากสิ่งเร้าต่างๆมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากที่ทำงาน เปิด Facebook เปิด ไอ จี มาก็เจอ ไม่ว่าจะเป็นมลภาวะอะไรก็ตามเนี่ยที่อยู่เต็มไปหมดเลย พวกนี้ส่งผลต่อระบบอารมณ์ภายในร่างกายของเราเป็นอย่างมากเลยนะคะ ทำให้เรารู้สึกแบบร่างกายเรามันไม่สมดุลน่ะ เป็นทุกข์บ้าง อยากได้นู่นอยากได้นี่ก็เป็นทุกข์ แล้วก็คลายตัวเองออกมาไม่ได้ค่ะ ต้องคอยไปพึ่งยาต่างๆนานา กัญชงกัญชาใช่ไหมคะ แต่เราเนี่ยค่ะไม่เคยเลยที่จะเข้าไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุของมันจริงๆแล้วพวกเราลืมไปค่ะว่า ตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ มีเครื่องมืออยู่แล้วในการที่จะดูแลบำบัดสภาวะทางอารมณ์และสภาวะทางกายของเรานะ นั่นก็คือลมหายใจค่ะเพื่อนๆ มันเป็นสิ่งที่ฝึกฝนได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะคงไม่มีใครที่หายใจไม่เป็นใช่ไหมคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ เราจะมาพูดโดยรวมค่ะว่า ลมหายใจเนี่ยมีความสำคัญต่อสุขภาพร่างกายและอารมณ์อย่างไรบ้างนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
หายใจเป็นปรับอารมณ์ได้ ความสำคัญของลมหายใจกับการบำบัดอารมณ์ ทราบหรือไม่ว่าคนเราทานอาหารเฉลี่ยวันละถึงครึ่งกิโลกรัมทุกๆมื้อ วันละสามมื้อ รวมขนมและอาหารว่างอีกสักหน่อย วันวันหนึ่งคนเราบริโภคอาหารไปถึงสองกิโลกรัม แล้วน้ำดื่มล่ะ คนเราดื่มน้ำวันหนึ่งมากแค่ไหนทราบไหมครับ เราดื่มน้ำอีกวันละ สองจุดห้า ลิตร คือปริมาณน้ำที่เราควรได้รับเพื่อรักษาความสมดุลของระบบต่างๆในร่างกาย แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่เราไม่ค่อยให้ความสนใจมันเลย นั่นก็คืออากาศครับ เราหายใจเอาอากาศเข้าร่างกายอย่างน้อยถึงวันละ หนึ่งหมื่น ลิตร ทุกคนบริโภคอากาศอย่างน้อยวันละ หนึ่งหมื่น ลิตรทุกวัน แล้วทราบไหมครับว่า ทุกๆกระบวนการในร่างกายไม่ว่าจะเป็นการย่อยอาหาร ก็ต้องใช้ออกซิเจนอีกครึ่งหนึ่งมาช่วยทำปฏิกิริยาทางเคมีระดับเซลล์ ยังไม่รวมกระบวนการกำจัดของเสียต่างๆอีก ทุกอย่างต้องการออกซิเจนจากลมหายใจทั้งนั้น นอกจากนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสารอาหารที่ดูดซับเข้าไปในร่างกาย ก็มาจากอากาศนี่แหละครับ เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เราได้รับมาจากอาหาร คำถามถัดไป เราทราบไหมครับว่าปอดของคนเราใหญ่แค่ไหน ถ้าเราคลี่ปอดออกมาเป็นแผ่นบางๆ จะมีขนาดประมาณสนามเทนนิสหนึ่งคอร์ตเลยทีเดียว ในตำราแพทย์แผนไทยหรืออายุรเวชก็กล่าวคล้ายกันว่า ปอดมีพื้นที่รวมกันเท่ากับหนึ่งตารางวาของเจ้าของปอด และมีเส้นทางเดินหายใจภายในปอดที่มีระยะทางถึง สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตร ทั้งหมดนี้ถูกบรรจุอยู่ในร่างกายของเราทุกคน เราต้องการอากาศถึงวันละ หนึ่งหมื่น ลิตร เข้าออกทุกวันเพื่อชำระล้างความเป็นกรดด่างต่างๆในระบบของร่างกาย รวมไปถึงการทำให้การทำงานของสมองและระบบต่อมไร้ท่อต่างๆเป็นปกติด้วย และสำหรับผู้ที่ฝึกหายใจมา เขาจะสามารถเพิ่มปริมาตรปอด และหายใจให้ลึกมากขึ้น ให้เพิ่มปริมาณอากาศไปเลี้ยงระบบต่างๆของร่างกาย อย่างเช่นนักกีฬาที่ฝึกมาอย่างดีแล้ว อาจจะหายใจได้ถึงวันละ ห้าหมื่น ลิตรเลยทีเดียว ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปหลายเท่า นอกจากนี้ยังมีอยู่เรื่องหนึ่งครับ ที่พวกเราในยุคนี้ส่วนใหญ่ขาดความเข้าใจ นั่นก็คือการหายใจให้เป็น รวมถึงรูปแบบของการหายใจ จังหวะในการหายใจช้าเบา สั้นยาว การหายใจที่เป็นคลื่นลักษณะต่างๆที่อยู่ในลมหายใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยสัมพันธ์กับระบบสุขภาพเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของภูมิคุ้มกัน และระบบประสาท รวมถึงระบบสุขภาวะและอารมณ์ต่างๆอีกด้วย และเรายังมีการหายใจแบบที่ทำให้เกิดประจุคลื่นไฟฟ้าอ่อนๆในระบบเนื้อเยื่อได้อีกด้วย ไม่ต่างกับการที่เราไปนวดกดจุดหรือฝังเข็มผ่อนคลาย แล้วเมื่อกดลงไปที่หนึ่งแล้วเรารู้สึกว่ามีไฟฟ้าวิ่ง นี่คือเส้นลมปราณ ซึ่งถ้าเราเข้าใจแล้วจะเอาไปทำอะไรได้อีกมาก ความหาย ความเข้าใจในลมหายใจในระดับนี้ไม่ต่างกับความเข้าใจในการเลือกชนิดของอาหาร และเรารู้ว่าอาหารชนิดไหนส่งผลดีผลเสียกับสุขภาพเลยครับ สารอาหารหรือธาตุต่างๆจากอาหารมีผลโดยตรงกับระบบในร่างกาย เช่นเดียวกับลมหายใจ เพียงแค่ลมหายใจมันมีอยู่โดยทั่วไป แต่การนำเอาไปใช้ได้มากหรือน้อย เราจะต้องเรียนรู้ที่จะปรุงมันขึ้นมาเอง ความรู้เหล่านี้ถ่ายทอดมาจากศาสตร์การฝึกลมหายใจโบราณที่ถ่ายทอดกันมาหลายพันปีแล้ว อย่างเช่นที่เรียกว่า pranayama ในที่ถ่ายทอดมาทางอินเดีย หรือชี่กง ซึ่งอยู่ในจีน ในปัจจุบันมีงานวิจัยเชิงวิทยาศาสตร์มายืนยันแล้วมากมาย ในศาสตร์โบราณอย่าง pranayama หรือศาสตร์ฝังเข็มที่อยู่ในอายุรเวท เราสามารถจำแนกได้เป็นสามกลุ่มหลักตามระบบธาตุ รู้ได้จากการตรวจชีพจรหรือลมปราณที่วิ่งภายใน หนึ่ง คือวาตะ คือเป็นคนที่มีลักษณะของธาตุลมมาก ปิตตะ คือผู้ที่มีลักษณะของธาตุไฟมาก และสาม กัปพะหรือเสมหะ คือผู้ที่มีลักษณะของธาตุดินและธาตุน้ำมาก รูปแบบพื้นเพของร่างกายเหล่านี้ แต่ละคนมีมาไม่เหมือนกันครับ ทำให้ส่งผลถึงพฤติกรรมและระบบสุขภาพของแต่ละคน ทำให้ดำเนินไปไม่เหมือนกันด้วย เช่น ถ้าคุณมีธาตุน้ำมาก คุณจะมีรูปร่างดั้งเดิมแบบหนึ่ง และมีพฤติกรรมเด่นไปอีกทางหนึ่ง เช่นมีอารมณ์เย็น แต่ก็เศร้าเศร้าหมองง่าย และมีรูปร่างที่ท้วมๆเล็กน้อย ถ้าคุณธาตุลมเด่น คุณก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย รูปร่างอาจจะผอมโปร่ง ชอบอิสระ ชอบพบเจอผู้คน แต่ก็อารมณ์ขึ้นลงง่ายไม่ค่อยมั่นคงนัก ในวิชา yoga หรือแพทย์แผนดั้งเดิม เราไม่ได้มองแค่ตัวอารมณ์หรือสารเคมีที่เป็นผลเกิดจากอารมณ์นั้น แต่เรามองไปที่ต้นเหตุที่ทำให้บุคคลนั้นมีอารมณ์รูปแบบต่างๆเหล่านี้ได้ง่าย และตัวเชื่อมที่ทำให้อารมณ์และพฤติกรรมต่างๆของคนเราปรับไปมาได้ ทราบไหมครับว่าอยู่ในลมหายใจนี่เอง และเราตรวจได้ด้วยชีพจร หรือเส้นลมปราณที่วิ่งอยู่ในอวัยวะต่างๆได้ด้วยเช่นกัน เพราะลมหายใจเชื่อมต่อไปยังทุกระบบและทุกอวัยวะ รวมไปถึงระบบที่สำคัญที่สุดของร่างกายก็คือ ระบบประสาทและสมอง ซึ่งเรารู้แล้วว่ามันมีส่วนที่ควบคุมได้ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า somatic หรือ voluntary nervous system เช่น ระบบที่เอาไว้ควบคุมความคิดและการเคลื่อนไหว และระบบในส่วนที่ควบคุมไม่ได้ หรือที่เรียกว่าระบบประสาทอัตโนมัติ หรือ Autonomic Nervous System แต่ระบบส่วนหลังนี้สามารถเหนี่ยวเหนี่ยวนำให้เกิดขึ้นได้ผ่านการฝึกควบคุมลมหายใจในรูปแบบที่ส่งผลโดยตรงกับความผ่อนคลาย ส่งผลกับระบบหัวใจ และการย่อยอาหารและต่อมไหลท่อต่างๆ จะเห็นว่ามันมีความเป็นวิทยาศาสตร์อยู่มาก และถ้าเราไปเจอคนที่มีปัญหาทางอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนขี้โกรธ ขี้กังวลใจ ขี้น้อยใจ หรือแม้แต่ซึมเศร้าก็ตาม คุณจะเข้าใจพวกเขามากขึ้น เพราะพฤติกรรมและอารมณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านั้น ไม่ได้มาจากแค่ร่างกาย แต่อยู่ในพื้นเพของธาตุที่แต่ละคนมีมาไม่เหมือนกันเลยทีเดียว ประกอบกับความไม่สมดุลของภาวะพลังงานที่ขับเคลื่อนสภาวะเหล่านั้นที่เกิดจากประสบการณ์และชีวิตประจำวัน ดังนั้นความเข้าใจในลมหายใจจึงสำคัญมาก เพราะจะทำให้คนเราเข้าถึงแหล่งพลังงานหลัก และรู้วิธีในการเหนี่ยวนำภาวะธาตุต่างๆที่ไม่สมดุลได้ หรือพูดในภาษาวิทยาศาสตร์ก็คือ ลมหายใจช่วยปรับได้ทั้งระบบที่ควบคุมได้และระบบอัตโนมัติ และเมื่อเราฝึกฝนลมหายใจถึง สภาวะที่ปรับอารมณ์ให้ไม่สมดุลต่างๆกลับมาดีเหมือนปกติได้ เราก็จะเข้าถึงความสงบ ความสุขภายในจิตใจได้ ในยุคนี้เรารับมือกับภาวะความเครียดจากสิ่งเร้าต่างๆจำนวนมาก ทั้งจากที่ทำงาน จากโซเชียลมีเดีย และจากมลภาวะต่างๆ ซึ่งส่งผลกับระบบอารมณ์ภายในร่างกายทำให้ไม่สมดุล เป็นทุกข์ และหลายคนคลายตัวเองออกมาไม่ได้ ต้องไปพึ่งยาต่างๆ แต่ก็ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ เราลืมไปว่าในร่างกายเรามีเครื่องมือในการดูแลบำบัดสภาวะทางอารมณ์ต่างๆเหล่านี้อยู่แล้ว นั่นก็คือลมหายใจครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ฝึกฝนง่ายมาก เพราะคงไม่มีใครไม่หายใจใช่ไหมครับ ดังนั้นการศึกษาเรื่องนี้จึงสำคัญมาก ความสามารถในการเข้าถึงศักยภาพของลมหายใจ ควรจะถูกบรรจุในระบบการศึกษา เราทุกคนควรจะเรียนรู้และฝึกฝนและทำให้เป็น เพื่อที่จะดูแลสุขภาวะทางร่างกาย จิตใจและอารมณ์ของตัวเองได้ และสามารถเอาตัวรอดจากความโหดร้ายของมลภาวะในยุคนี้ที่มีมากเหลือเกิน
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ พอที่จะเข้าใจ ในความสำคัญของลมหายใจและสุขภาพร่างกายจิตใจของพวกเราบ้างหรือยังคะ ลมหายใจของเรานี่นะคะ เชื่อมต่อไปทุกระบบของร่างกายเราเลยค่ะ โดยเฉพาะระบบประสาทและสมอง ซึ่งเป็นระบบที่สำคัญมากๆ สำคัญที่สุดต่อร่างกายของเรานะคะ วันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีคำถามสงสัยอะไร สามารถ inbox เข้ามาที่ Facebook boboat Yogi Life ได้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจในศาสตร์ที่ใช้ลมหายใจเพื่อบำบัดสุขภาพและจิตใจนะ คุณครูโบ๊ทค่ะกำลังจะทำคลิปฝึกสำหรับผู้เริ่มต้นให้ฟรีเลยค่ะ เพราะพวกเราอยากถ่ายทอดศาสตร์ลมหายใจแบบโบราณที่ชื่อว่า pranayama นะ ให้ทุกคนได้มีเครื่องมือค่ะ เครื่องมือตัวนี้เอาไว้ดูแลสุขภาพ ของคุณเอง และของคนรอบตัวของคุณเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ ก็สามารถแชร์ไปให้กับคนที่เพื่อนๆรักและเป็นห่วงได้นะคะ มีคำถามอะไรก็ทักกันเข้ามาได้หรือจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ก็ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตาม บ๊ายบายค่ะ